สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินนะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดวันจันทร์ ก็เป็นเดือนที่อาจจะ ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่าย มีเรื่องให้คิดให้กังวลใจเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย มันก็กระทบกันอะเรื่องเงิน เรื่องความรัก อันนี้ก็ให้ไปรอบคอบนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะคะ เพราะยิ่งเห็นอิทธิพลของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาดูแลหรือดวงผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่โอกาสต่างๆนะคะ หรือการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งยังทำให้คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีแน่นอน ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาให้โอกาสอยู่ แต่คนที่เกิดวันจันทร์จะต้องเข้าไปนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ในตำแหน่งนี้ให้มากหน่อย อย่าให้เกิดช่องว่าง แล้วก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของบริวารนะ หรือเรื่องของการทำงานที่อาจจะกระทบกระทั่งกัน รวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะ ก็ต้องระวังในตำแหน่งนี้ค่ะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดี หน้าที่จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดความสำเร็จนะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านบ้าง แต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะ ก็ให้ไปทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสะอาดหรือเกิดความสว่าง ก็จะทำให้ดวงการเงินนะคะ ก็จะเกิดโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น เรื่องของการกินนะคะ ก็คืออาหารการกินที่เรากินเหลือนะคะ หรือว่าเศษอาหารต่างๆให้นำไปทิ้งนะคะ ก็จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงคนในบ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนี่ก็ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มากหน่อย ตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าดี หน้าที่จะเข้ามานำโชคนะคะ หรือทำให้เกิดการเริ่มต้นหรือการลงทุนเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งบริวารถือว่าจะได้บริวารเก่งนะคะ บริวารที่มีความสามารถนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานก็เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะ หน้าที่จะนำในเรื่องของความสำเร็จต่างๆมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งของเพื่อนเพื่อนดีนะคะ เพื่อนหน้าที่จะเข้ามานะคะ ให้การนะคะ สนับสนุนนะคะ หรือทำให้เกิดความสบายใจ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือดวงจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆ ต้องมองว่านะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ก็ค่อนข้างมีพลังมากๆเลยไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกให้ระวังปัญหาหรือความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ หรือหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่ทำงานหรือคุณพ่อ นะหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอ่ะอันนี้ให้ไปรอบคอบเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะมองว่าการทำงานอาจจะมีเรื่องของความยุ่งยุ่งบ้างในช่วงต้นเดือนนะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเราเพิ่งเริ่มต้นหรือกำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะหรือมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างหรือช่วงต้นเดือนก็เป็นช่วงที่แบบเคลื่อนไหวยากนิดนึงเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่มันเข้ามามันก็เลยทำให้เรื่องของการทำงานหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วอะไรมากแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะธุรกิจการงานมันก็ถูกผลักดันน่ะหรือถูกทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะซึ่งมองว่ายังไงงานก็ยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดวันจันทร์แน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็สองเหรียญน่ะหมุนจ่ายเยอะเข้าขวาออกซ้ายนะคะแล้วก็อาจจะหมุนจ่ายไม่ทันอันนี้ต้องรอบคอบด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความใจอ่อนเนี่ยนะคะเป็นคนใจอ่อนนะใครมาขอยืมเงินเนี่ยให้ยืมหมดเลยนะคะนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความใจอ่อนด้วยแล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านก็ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายด้วยคือบางคนกำลังผ่อนบ้านหรือบางคนมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านนะคะจะเรื่องของการเงินเนี่ยนะอยากจะเตือนนิดนึงว่าให้รอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะให้มากในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนเรื่องของสัญญาเรื่องของการค้ำประกันต่างๆก็อยากให้ระวังแต่ถ้าคนที่เกิดวันจันทร์มีปัญหาด้านการเงินนะคะก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะก็น่าที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหานะคะด้านการเงินให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะอาจจะพบรักต่างวัยนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเข้ามาพัวพันไม่ว่าจะเป็นรักเพศเดียวกันหรือรักต่างเพศนะก็อาจจะเข้ามานะทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนาถามว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยเป็นความรักที่ดีหรือเปล่าเป็นคนที่ดีนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันบางเรื่องนะซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยทำให้คนวันจันทร์รู้สึกว่ายังเป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลาหรือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ค่อยที่จะทำให้คนที่เกิดวันจันทร์เกิดความเชื่อมั่นเท่าไหร่นะคะฉะนั้นถามว่าเป็นคนดีก็ดีนะคะแต่เรื่องของความรักเนี่ยก็อยากจะให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนิดนึงนะคะต้องพยายามพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันจะทำให้พบรักที่ดีพบคู่อุปถัมภ์นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ช่วยเหลือกันนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเดือนนี้มันก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจแหละเรื่องเก่านะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะคะเข้ามากระทบกระทั่งกันบ้างฉะนั้นก็อาจจะต้องไปพูดคุยไปปรับความเข้าใจกันนะคะหรือว่าพยายามใส่ใจกันให้มากหน่อยโดยเฉพาะคู่ไหนที่แบบอยู่กันคนละที่นะ คู่รักทำงานต่างถิ่นแดนไกลแบบนี้ต้องพยายามปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะสุขภาพร่างกายก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับบริเวณช่วงบนนะทรวงอกถึงศีรษะเรื่องของการทรงตัวนะคะเรื่องของอุบัติเหตุหัวแตกแบบนี้หรือช่วงบนนี่แหละนะต้องระวังนิดนึงอาจจะมีเรื่องของอาการวูบด้วยนะหมดสติเป็นลมแบบนี้อันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ แล้วก็นะคะเรื่องของนะคะบริเวณลำคออ่าบางคนเป็นกรดไหลย้อนแหละหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่อมไทรอยด์ต่างๆอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะรวมถึงปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนโรคซึมเศร้าซึมเศร้าเรื่องเงินไงแล้วก็มีปัญหาเรื่องความรักด้วยนะคะบางคนนี้มีเรื่องของการปวดศีรษะอย่างรุนแรงเลยนะฉะนั้นอย่าไปเครียดเยอะค่ะต้องพยายามผ่อนคลายนะคะเดือนนี้ไงก็เห็นไพ่คุณหมอนะคะแล้วก็ไพ่ของความแข็งแรงเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นมองว่าคนที่เกิดวันจันทร์ไม่น่าจะมีปัญหาสุขภาพอะไรมากคุณก็จะเจอคุณหมอที่เก่งนะคะเข้ามาดูแลด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำทุกเรื่องเลยนะคะ คนไหนที่บูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ไปทำความสะอาดนะคะให้ดีแล้วก็คนไหนที่บูชานะคะเทพนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะอันนี้ต้องตั้งท่านให้ดีอย่าไปตั้งในที่นอนนะบางคนที่เอาไปตั้งบนหัวเตียงไม่เหมาะค่ะต้องย้ายท่านออกนะคะก็จะทำให้ในเรื่องของสุขภาพดีขึ้นเงินก็ดีขึ้นด้วยความรักก็จะลงตัวมากขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันจันทร์นะที่ต้องไปดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะหรือคนรักนะคะหรือคนสนิทเนี่ยนะคะก็ต้องไปดูแลใส่ใจหรือไปเตือนกันด้วยบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าได้ยินข่าวคนเจ็บคนป่วยแหละหรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยเดินทางไปงานอวมงคลนะคะอันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีดวงดีค่ะเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเริ่มต้นต่างๆจะเกิดขึ้นการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทจะเข้ามาหรือแม้แต่การสำเร็จการศึกษานะคะก็จะมีข่าวดีรายได้การเงินถือว่าจะมีโชคการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะยังไม่เด่นแต่มีคนเข้ามาเริ่มต้นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักยังเป็นชีวิตคู่ที่ยังส่งเสริมกันอยู่แต่อย่าให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างอย่าเอาแต่เรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์มากต้องพยายามเติมความหวานให้กันเยอะๆด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีดวงเด่นทั้งเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนะคะคนที่กำลังจะเดินทางไปที่ต่างประเทศก็น่าที่จะมีข่าวดีหรือผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่องคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีเดือนนี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องงานนิดนึงเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในช่วงอายุอาจจะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยอยากจะทำงานนะคะแล้วก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะรวมถึงคุณสุภาพสตรีนะคะอาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกกวนใจด้วยทำให้เกิดปัญหานะหรือทำให้เกิดความว้าวุ่นใจฉะนั้นเรื่องงานต้องกระตุ้นนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี้ให้รอบคอบเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่ชอบใช้จ่ายชอบกินชอบใช้ฉันต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ความรักยังไม่ลงตัวส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะฉะนั้นต้องไปปรับกันนะคะให้เยอะๆหน่อยสุขภาพร่างกายก็เรื่องของน้ำหนักตัวไขมันในเลือดอาหารการกินนะคะแล้วก็การไหลเวียนของเลือดนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนี้ดวงเด่น เรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ หรืออยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะ หรือกำลังรอการบรรจุหรือรอการโปรโมทอยู่ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องแบบใจเย็นๆ แล้วก็สร้างผลงานให้มากหน่อย เรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุม ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการปวดปวดกล้ามเนื้อด้วยนี้ให้ระวังนะคะ คือคนที่เกิดช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยจะเป็นความรักที่เราเจอคนสักคนหนึ่งแต่อายุมันจะห่างกันเยอะนะคะ ฉะนั้นนะก็ต้องไปปรับกันนะนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยบางคนไม่ได้ห่างเยอะแต่แนวความคิดมันแตกต่างกัน มันจะมีช่องว่างอ่ะนะฉะนั้นเราก็ต้องแบบพยายามศึกษากันไปนะมันก็มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีแหละนะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคนที่เกิดช่วงอายุนี้อาจจะยังไม่พร้อมกับเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้ อันนี้ก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แต่ก็อยากจะเตือนเรื่องของการเงินการทองนะคะ ในช่วงเดือนนี้นิดนึงคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีเดือนนี้อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ติดขัดไม่ราบรื่น คือบางคนเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำงานกับหัวหน้าเนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะรวมถึงบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่หัวหน้าให้เราแบบรับความรับผิดชอบที่ใหญ่เกินตัวเกิดความเครียดแล้วนะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดนะถือเป็นโอกาสนะที่เข้ามานะคะแล้วก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุด คือบางคนรู้สึกผิดหวังกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าด้วยนะหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะนำในเรื่องของความเดือดร้อนมาให้ เราก็ต้องมีสติให้มากที่สุด แล้วก็ทำทุกอย่างให้รอบคอบ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่มีความรับผิดชอบเยอะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากพยายามอย่าเป็นคนที่ใจใหญ่กับเรื่องของการเงินนะคะ ฉะนั้นยังต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ไปไหนก็เป็นเจ้ามือหมดเลี้ยงนะ เลี้ยงทุกเรื่องนะ ก็ทำให้เรื่องของการเงินไม่พอใช้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการเงินนี่ยังใช้จ่ายเยอะอยู่ หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะมีปัญหาการเจ็บอาการป่วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ ก็พบรักต่างวัยนะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ แต่ความรักยังมีปัญหานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะถูกกดดันนะคะ หรือมีปัญหาความไม่เข้าใจกันค่อนข้างมากเหมือนกัน ฉะนั้นให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ คือบางคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความรักเลย แต่คู่ความรักมีปัญหาสุขภาพนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันให้มากหน่อยนะคะ เรื่องของการปวดศีรษะนะ หรือโรคเครียดโรคไมเกรนอาจจะเกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีดวงชะตาถือว่าโดดเด่นกับเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะนะคนที่นะคะกำลังเรียนอยู่นะช่วงอายุนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ดวงชะตาผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่อง ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาด้านการเงินแต่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือผ่านปัญหาไปได้ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ และถ้าเกิดว่ามองว่าคนที่เข้ามาเขาจริงจังหรือยัง ยังไม่จริงจัง แต่ถือว่าเป็นคนดีนะ แต่ยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดี แต่ว่าต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลร่วมกันนะ เรื่องของความรักจะได้หวานชื่นมากยิ่งขึ้น เป็นเดือนที่ต้องสร้างกุศลให้มากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาคุ้มครองดวงชะตานะคะ และก็น่าที่จะทำให้เกิดโอกาสในทุกๆเรื่อง คนไหนที่กำลังจะเดินทางไปที่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไพ่การเดินทางปรากฏขึ้นแล้ว หรือคนไหนที่กำลังจะวางแผนเดินทางไปนะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะมาประทานพรนะให้เกิดความสุขหรือความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีดวงเด่นในเรื่องของการทำงานนะ การสอบบรรจุนะคะ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือการถูกโปรโมทหน้าที่จะเข้ามาหรือได้รับโอกาสดีๆด้วยนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาพัฒนาแต่ถือว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะมีข่าวดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักนะคะ ที่ยังปรับกันได้หรือยังให้ได้รับอย่างเท่าเทียมอยู่ ฉันถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าเรื่องของการทำงานหรือการเคลื่อนไหว หรือการเดินทางต่างๆ ยังเกิดโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่ถือว่าจะยังสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้ แต่ว่าต้องฟื้นฟูด้านการเงินนะ อย่าใช้จ่ายเยอะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ นี่ต้องให้ปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี ดวงชะตาถือว่าดีนะคะ ทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่เด่นมาก คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ อาจจะเข้ามาให้เรามีความรับผิดชอบ หรือต้องดูแลหรือต้องลงไปแก้ไขปัญหาในตำแหน่งนี้ อาจจะได้รับหน้าที่ในเรื่องของการฝึกฝนอบรมเด็กฝึกงานใหม่ด้วยนะคะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องหาบริวารนะคะ เข้ามานะคะ ช่วยเหลืองานด้วยนะคะ การเงินก็เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องบริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดนะ พบรักต่างวัย แต่ความรักยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันให้ระวังปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็ปัญหาเรื่องลูกนะ อาจจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ได้รับผลกระทบได้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ด นะคะ จนถึง สี่สิบเก้า ปี เดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานยังเหนื่อย หรือยังมีปัญหาต้องแก้ไข รวมถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายในตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้บริหารนะคะ เป็นเดือนที่จะได้รับความรับผิดชอบค่อนข้างมากด้วยหรือถูกกดดันจากผู้ใหญ่นะ ฉันต้องอดทนให้มากๆหน่อยและอย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเด็ดขาด การเงินนี่นะคะก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ เป็นเดือนที่มีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างมาก หรือผู้ใหญ่ใกล้ชิดอาจจะมีปัญหาการเงิน หรือนำความเดือดร้อนมาให้ หรืออาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยนะคะ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาการเงิน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่ความรักต้องไปปรับค่ะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี ดวงชะตาถือว่าส่งผลดี การทำงานยังราบรื่นนะคะ และอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือการเดินทางเกิดขึ้น อาจจะมีคนนะคะ เข้ามานะคะ ติดต่อธุรกิจการงานด้วย ซึ่งทำให้ส่งผลในด้านดี รายได้การเงินก็ยังถือว่าราบรื่นอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่สดใสอยู่ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปสร้างกุศลนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีมากๆคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีดวงค่อนข้างดีเหมือนกัน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี้ค่อนข้างโดดเด่นหรือนะคะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานหรือการเจรจาสัญญาข้อตกลงต่างๆนะคะก็ประสบความสำเร็จ เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะ โอกาสกับเรื่องของการทำงานหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็น่าที่จะเกิดขึ้น การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักยิ่งส่งผลในด้านดีนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ คุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคนช่วงอายุนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ด นะคะถึง หกสิบ ปี เป็นเดือนที่ยังเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะ เพราะไพ่การเดินทางต่างๆยังเข้ามาอยู่นะคะ ก็ถือว่าต้องอดทนนะคะ แต่ถือว่าการทำงานยังเคลื่อนไหวและส่งผลดี ส่วนเรื่องของการเงินนี่อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ยังต้องควบคุมอยู่ เรื่องของความรักอยากให้ไปปรับ รวมถึงเป็นเดือนที่จะได้ยินข่าวการสูญเสียนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานอาวามงคลนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี ดวงชะตาค่อนข้างดีกับเรื่องงานการเงินนะคะ และเรื่องของความรักก็ดีด้วย อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของข่าวทางไกล หรือมีคนมาเยือน หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ น่าที่จะเข้ามานำโชคกับเรื่องของการเงินให้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปี นี่ดวงก็เด่นเรื่องงานเหมือนกัน โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังรอสัญญาเอกสารหรือการพูดคุยติดต่อธุรกิจการงาน ก็น่าที่จะมีเรื่องของความราบรื่นเกิดขึ้นนะคะ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนิดนึงนะคะ ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด นะคะ จนถึง หกสิบเก้า ปี เดือนนี้ก็ยังมีปัญหาให้เราต้องแก้ไข แต่จะมีคนเข้ามานะคะ แก้ไขปัญหาให้กับเรื่องของการทำงาน หรือยังได้รับการช่วยเหลืออยู่ การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่าดวงอ่ะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน หรือยังเข้ามานะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเงินให้ เรื่องของความรักนี่เป็นความรักที่ดีนะ คู่ครองคนรักก็จะเข้ามานะคะ ช่วยเหลือหรือดูแล โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะ เข้ามาฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ทำให้ร่างกายน่าที่จะแข็งแรงดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะคะถือว่าเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การทำงานนะเข้ามา ก็งานยังหนักยังเหนื่อยอยู่ หรือมีความรับผิดชอบนะคะค่อนข้างมาก แต่ถือว่าการทำงานจะเติบโตนะคะ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ เป็นดวงที่จะมีเรื่องของการเงินก้อนโต คือบางคนอยู่ในช่วงที่อาจจะขยายธุรกิจนะ หรือว่ามีเรื่องของการลงทุนไปก่อนแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังจะ ขายกิจการอะหรือขายขายหุ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าน่าที่จะมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าการเงินดีแหละ ส่วนเรื่องของความรักอยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี ถือว่าดวงเด่นเรื่องลูกเรื่องบริวารลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ จะเข้ามานำข่าวดีให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนี่ไพ่งานยังขึ้นนะ ฉะนั้นถือว่าอาจจะมีคนที่เราแบบ อาจจะเปิดรับอ่ะนะคนเก่งๆเข้ามาเป็นคนที่คอยประสานงานให้นะคะ หรือว่าเข้ามาร่วมงานนะคะ หรือเข้ามาเป็นแบบคนเคลื่อนไหวด้านธุรกิจด้านการทำงานให้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการ ร่วมหุ้นลงทุนน่ะนะคะ หรือว่ามีที่ปรึกษากับเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวัยนี้อาจจะเป็นที่ปรึกษานะคะในเรื่องของธุรกิจหรือการลงทุนนะให้กับบุคคลทั่วไปก็ได้ ก็ถือว่ายังไงก็เด่นเรื่องงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆ ก็ยังส่งผลดีนะคะ เรื่องของความรักนะคะ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะ ก็อยากจะให้หาเวลาไปใส่ใจกันอะ ดูแลคนในครอบครัวบ้างลูกหลานบ้างนะคะ จะได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีหรือเกิดความเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าคนช่วงวัยนี้ยังทำงานอยู่เลยนะ ฉันต้องหาเวลากินข้าวกับลูกกับหลานบ้างนะคะ ทุกอย่างก็จะดีมากขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ยังไงเดือนนี้มันก็ขึ้นต้นด้วยไพ่การเงินแหละ สองเหรียญนะ ไปจบกับห้าถ้วย มันก็ยังเป็นเดือนที่เรายังทุกข์ใจเรื่องเงินอยู่นะ แล้วก็คนไหนที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังไม่หมดหนี้แน่นอนแหละนะคะ แล้วก็บางคนนี่ก็ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ อย่าให้มันบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ แต่ถือว่าอิทธิพลของไพ่ที่ดีเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวมาก และไพ่ใบใหญ่ด้วยนะคะ ก็เป็นดวงที่เราสามารถที่จะผ่านปัญหาไปได้ถึงแม้เดือนนี้จะเหนื่อยนะ แต่เดือนถัดไปเนี่ยน่าจะดีมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ มันมาถูกทางแล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้นะคะดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นี่ดีมากขึ้น คือบางคนอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราตัดสินใจนะคะ เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้เห็นไหมคะ มันก็เป็นการตัดสินใจที่น่าที่จะเติบโตมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะไปนะ แต่ว่า สถานการณ์มันบีบบังคับอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองนี่แหละ มันทำให้เราต้องไปไกลไปต่างแดนเพื่อที่จะไปหาเงินหาทองนะ มาใช้หนี้ใช้สินหรือหาเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมานะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือต่อยอดในเรื่องของการลงทุนด้วย นี่ก็มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ เพราะทุกการตัดสินใจนะก็เป็นการตัดสินใจที่น่าที่จะเกิดโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ